สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ หลังจากที่แมงกาบี้ไปในนามาเนาะก็กลับมาก็เกือบจะมืดแล้วนะครับ ก็พา FC มาชมสวนดอกไม้นะครับนี่ เดินชมก่อนที่จะรดน้ำนะครับ ก็ต้องหาจังหวะวันที่จะต้องทำไม้ ขึงนะครับ เพราะว่า ถ้าผมไม่ถ่ายลิเกอ่ะเดี๋ยว เวลาที่ต้นมันล้มอ่ะนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ ล้มไป 2-3 ต้นแล้ว นะครับ เราต้องหาไม้ไผ่พยุงนะครับ อันนี้มันเป็นออกสีเหลืองส้มนะครับทุกคน เสียดายครับเขาส่งพันธุ์มาให้ผิด มันไม่ใช่ สีเหลืองที่แบบเป็นสี ออกสว่างนะครับ มันเป็นสีออกส้มนะครับ เหมือนจีวรพระนะ ตัวนี้ ดอกใหม่ที่ออกใหม่มันจะสวยนะครับ มันจะสวย นี่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ติดนะครับทุกคน มาที่บ้าน ดอกไม้ แพงพวยนะครับ ก็ยังดียังมีดอกไม้ให้ทับชมเนาะ มาเราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็จะมารดน้ำ นะครับ แม่เขาก็ ให้ข้าวหมานะครับ นี่ครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ถ้ารดด้วยสายยางเนี่ยมันจะได้ความชุ่มชื่นมากกว่าเรา ลองถังแล้วก็ ใช้ขันสาดเอานะครับ มันจะได้น้อยกว่า เราฉีดน้ำเนี่ยเราได้ปริมาณเยอะกว่านะครับ ก็ถือว่าเราได้กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้ มาดูแลดอกไม้นะครับ เราได้เห็นดอกไม้ที่ กำลังออกดอก พูดถึงมันก็พอดีเลยนะ ผมกลับมาเนี่ยก็ ไอตอนที่ปลูกอะเนาะมันยังเป็น ต้นกล้าประมาณสักคืบนึงอยู่เลยมั้ง แต่มันก็โตเร็วเหมือนกันนะ พอกลับมาดอกมันก็จะเริ่มมีทีละต้นละต้นนะครับ คราวนี้ถ้ามันออกทุกต้นมันจะสวยมากๆเลยนะครับ ตรงหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ปลูกดาวเรืองประจำนะครับทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยเดี๋ยวเราค่อยหาไปเอาพวกใบไม้พวก เศษหญ้าที่มันผุไปแล้วเนาะเอามา เป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไปรดแพงพวย นี่นะครับ เขาก็ดอกไม้นะครับ ไม่มีน้ำเดี๋ยวก็เหี่ยวเฉานะครับ ตรงนี้เราก็จะลด ความชุ่มชื่นด้วยนะทุกคนนะ มันก็จะได้ความชุ่มชื่นด้วย ถ้าใครไม่มีพื้นที่ก็ ปลูกใส่กระถางเอานะครับทุกคน นะครับนี่โซลาร์เซลล์เริ่มติดแล้วนะครับ ตรงนี้ลดพื้นดินเพื่อลดฝุ่นนะครับ ลดฝุ่น ก็ลดบ้างไม่ลดบ้างนะครับ ลดบ่อยๆก็เปลืองน้ำนะครับ ตรงนี้แม่เขามาเผาถ่านตรงนี้นะครับ ลดฝุ่นก็จะดินก็จะมีความชุ่มชื่นนะครับ ดินก็จะไม่เป็นฝุ่นนะครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะครับทุกคนนะครับใครที่มารับชมช่องแมงกาบี้ก็จะรู้ว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกๆแล้วเนาะนะครับนำเสนอ ถ้าเราได้มีโอกาสไปทำข่าวก็จะเป็นข่าวนะครับเนื้องานของข่าวเลยแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ไปถ่ายกระแสเราก็ถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ ได้น้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ ยังพอมีเงินที่จะพอทำเป็นเงินเหรียญเนาะ นะครับ เหรียญ2เหรียญแล้วก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเงินเดือนให้เราได้นะครับ ตอนนี้ผมรดจนชุ่มเลยนะ รดจนชุ่ม ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้ นะครับ ดอกไม้ก็โตแล้ว และแล้วโซลาร์เซลล์ก็ติดแล้วนะครับ ตามเวลาก็ไม่รู้ว่าตามเวลาหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมืดมันก็ติดเอง นี่ครับ เจ้ามอมก็กินข้าวนะครับ นี่เจ้ามอมสะดุ้ง มีสะดุ้ง กินข้าวเหรอมอม เจ้ามอมกินข้าวนะครับ แล้วก็หมาตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็จะเอาไฟไปวางไว้ ตรงจุดมืดๆที่เราจะวางไว้ มันก็จะ อยู่ถึงเช้าเลยนะครับ นี่ รถ ยังไม่ได้ล้างโซนิกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องล้างเก็บเอาไว้นะครับ เช็ครถให้ดีก่อนเดินทางนะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนมืดแล้ว นี่นะครับ ดอกดาวเรืองเวลามืดมันก็ ยังมีแสงให้เห็นเนาะ ดอกมันสีส้มมันสว่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็ว่าจะยกแปลงปลูกดอกไม้นะครับ ประมาณช่วงนี้นะ ให้มันใกล้ตรง ก๊อกน้ำเพื่อที่ได้ต่อสายยางมาลดได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีดินที่มันเป็นปุ๋ยแล้วนะ ดินที่มันย่อยสลายนะครับ กลายเป็นปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับทุกคน แล้วมอม หืม เจ้ามอมเนี่ย อิ่มแล้ว น้ำอิ่มแล้วใช่ไหม ไปไหนน่ะ คันโชว์ FC หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางเดินไป ในนาฝั่งโน้นนะครับ อาจจะเดินไปไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร ยังเดินไปได้เห็นนะครับ โอ้เจ้ามอมก็กระเดือกกลิ้งนะครับ โอ้โหกินอิ่มแล้วมีพลัง อ้าว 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 สะบัด แรงเยอะ แรงเยอะ นี่ก็อีกตัวนะครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งก็เกลือกกลิ้งนะครับนี่เกลือกระหญ้านะครับ ตรงนี้หญ้าผมยังไม่ได้ดายเลยนะครับ แต่จะดายอยู่นะครับ จะได้พื้นที่จะได้สะอาดจะได้เก็บกวาดได้นะ ตรงไหนที่ดายแล้วมันก็จะกวาดได้นะครับ แป๊บๆก็ นะ พอเช้ามาก็ มืดอีกแล้ว นี่แหละครับ วันเวลาผ่านไปเร็วมาก แต่ทำไมช่วงเวลาเด็กทำไมนานจัง เวลาโตเป็นผู้ใหญ่วันเวลา ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ อ๋อ นอนเจ้ามอมนะฮะไม่น้อยหน้ากระเรือกอีกแล้ว กระเรือกอีกแล้ว เกลือกอีกแล้วนะครับ ตีนก็ยัน อันนี้แข่งกันนะทุกคนแข่งกันเกลือกกลิ้ง ดู นี่นะครับ โอ้โห <laughs> โอ้โห หมาก็มีความสุขนะ เนี่ย ก็เล่นของมันไป มันมีลานกว้างไงถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยถ้าผมไม่ถางไม่ดายเนี่ยรกมากแล้วมันจะมาเกือกกิ้งได้ไหมก็ คงจะมีแค่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไหนเจ้าเสือ หมาสามขานะครับ ขาหน้าโดนอะไรมาไม่รู้ และตอนนี้นะครับ ที่บ้านผมก็มืดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศนี่นะครับบรรยากาศที่บ้าน มืดแล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ